มึงชอบสูบยา ชอบสูบยาทำไม ยาทำไมอะ มึงชอบสูบยาทำไม จะไม่ดูลูกตัวเองอะ
เขาแก้วก่อนอะไรนะคุณเอ็ม
ลูกตัวเองนี่
เขาแก้ว
คุยแล้ว
ทุ่งรวงทอง
ตอนนี้ ชอบสูบยาทำไมดูลูกตัวเองอะลูกตัวเองแม่
ทุ่งทองเสมอ ทุ่งทองมีแต้มหนึ่ง เขาแก้ว
โอ้ไม่พอก็ไม่มี
เขาแก้วแพ้มา
ทุ่งรวงทอง เขาแก้ว
ว่าไป
ทุ่งรวงทองสี่
ว่าไปก่อนว่าไปก่อน
อีก3คู่นะครับ
แก้วเมื่อเช้าแพ้
เขาแก้วยังไม่มีแต้มนะครับส่วนทุ่งรวงทองมี
เสมอ
1แต้มนะครับเสมอมาเมื่อเช้า
อ๋อทุ่งทองขาว
วันนี้ถ้า ใครชนะนะครับ
ที่สอง
เป็นที่สอง
เหลืองเขียวเหลือง เหลืองเขียว
ไอซีน ชนะเขาแก้วแล้วก็เสมอกับ ทุ่งทอง ตอนนี้ไอซีนก็
ยังไม่แน่สักทีม
ยังไม่แน่สักทีมนะครับ ทุ่งรวงทอง ชนะได้ก็ แต้มจะเท่ากับ ไอซีน ก็จับฉลากเป็นที่หนึ่ง
ครับไหนอะ
หากเสมอ
ตัวเดียวก็ตัวเดียวที่ยอด มึงจะให้มันแสดง
ที่เปียกก็เปียกที่มัน
ทุ่งรวงทองก็เป็นที่สอง นะครับ เขาแก้วก็ มีแต้มหนึ่งนะครับ คู่นี้ก็มีโอกาสนะครับยังไม่ชัวร์ยังไม่ 100% ทั้ง3ทีมในสายนี้นะครับ สีขาวนี่ ทุ่งทองนะครับ
เสมอมา
เสมอกับ ไอชิน ส่วนเขาแก้วก็แพ้ไอชินนะครับน้องไอชิน
ใครเสมอไอชิน ทุ่ง
ทอง ทุ่งทองก็เป็นหมู่บ้านที่ ดินดำน้ำชุ่มทำนาได้ปีละ 3-4 ครั้งนะครับทุ่งรวงทอง
13 13 14 สิงหาทุ่งรวงทองจัดบอล
อายุ12 ปี
แล้วก็ ประชาชนมี4ทีม แล้วก็8 ปีอีกกี่ทีมไม่รู้4ทีมไง แล้วประชาชนกี่ทีมมันลืมเลย12 ปีเยอะหน่อย ปิยวัฒน์
<laughs> เย็นๆก็อากาศจะเริ่ม ได้เวลาซ้อมนะครับ4 โมง 5 โมง
สองปกติ
<laughs> ปกติ
5 โมงครึ่ง
ครับ
เยอะไหมเราจะได้แบ่งมั้ง
เออ
ได้ลุ้นนะ
วางเอาเจ็บ เขายมสนามบอล เลิก5 โมง เอ้ยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูเวลาก่อนเหลืออีก3 คู่อะโอ้ไม่ได้กว่า5 โมง 6ใกล้ๆ6 โมง ฮะ มากับครูทีมดิ กินที่ไหนล่ะไอ้ทิศ ไปเถอะไม่ได้หรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมา
สนามนุ่มนะครับฝน
แต่เช้าอีกพาเด็กมาด้วยฮะ
พรมน้ำมาให้ครับเมื่อกี้โอ้โห เอาหลังระวังนะครับ
เด็กอายุ12 ไงพวกเนี้ย
ระวังอย่า แซะหลังอันตรายนะครับ
เบอร์อะไรวะน่ะ
28
พรุ่งนี้กูพาเด็กนักเรียนมาแข่ง
ไม่เอาเลย เซฟ
มึงจะบ้าไง
เป็นคิดกันระหว่างทีมเขาแก้วครับผู้จัดการทีมเขาแก้วก็
ต้องให้ว่างก่อน ไม่ว่างอะล่ะเอาที่ละ
เจษฎาไม้แดงครับ
พรุ่งนี้ต้องพาเด็กนักเรียนมาแข่งอีกแต่เช้าอะ
หมายเลข 8
สนามนี้แหละ
โอ้โหยิงเข้ากรอบด้วยเกือบได้ลุ้นเหมือนกัน ต่อฝั่งทีมเขาแก้ว
เบอร์40ใช่ไหมน้ามิน
สุริยาวิชาชัย
ที่ใบเหลืองอะใช่นะ
เฮ้ยไปเหลืองเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
เมื่อกี้เบอร์อะไร
เบอร์ 40
แซ่ไม่รู้
เดี๋ยวเราติ๊กไว้ก่อนสีขาว
ไอ้ทุ่งทองอ่ะ
ใช่เบอร์40ไอ้บอยมันก็โทรมาว่า กำลังจด
บอยไหนอะ บอยไหน
ไอ้บอยกล้องวงจรปิด
อ๋อ
แดงเพชรเซลล์นะ
อ๋อ
ดูแต่ละที
ไอ้บอยไอ้โดนัทไอ้โด
ดูสาย
จันโด
แต่ละสายทีมที่เข้า ที่สองก็เช็คว่า ใบแมทที่ไหน
ครึ่งเวลาแรกครับ
อยู่ไหนวะ
ทุ่งรวงทอง มีจัดบอลวันที่ 13
เฮ้ยหัวโปง โอ้หลองสุดท้าย
ต่อนี่มั้งเนี่ย
14 สิงหาคมนะครับ
ยัง
ลองเลย
หลองสุดท้าย
ลองถามฝ่ายจัดดูปีวัดเกษีนั่นแหละคนจัดบอลนั่นแหละคนจัด มีบอลเด็ก8 ปี 12 ปี
มันก็มีกิจ
ประชาชนรู้สึก4ทีม
นี่วันที่เท่าไหร่นะ
13-14 สิงหาครับหลังจากเขาสว่าง
แต่เขาสว่าง
ใครยังไม่สมัครก็สมัครกันได้ ชื่อ Facebook บาสเขาสว่างนะครับ Facebook
ผมเคย
บอยไม้เอาอ่างสอเสือ
เดี๋ยวพระก็จะพา
บาสเขาสว่าง
แล้วก็คุยกับ บอสสมณะ
เอาลูกนี้ พลาพลโพเทพ
แล้วไปไหนล่ะ
ให้
แต่
ฮะ
ก็มาประมาณ
ทีละเจ็ด
ด็อกเตอร์เป็น
เปิดริมเส้นไปแม่ไม่ถึง
เดี๋ยวไม่ให้มันเดี๋ยวมัน
ไม่ถึง
ทำงานเสร็จก่อนตรงนี้เด็กไม่ได้มัน
พุทธิพงศ์
ผมจะมาสอนช่วยสอน
ทำงานเสร็จก่อน
บอลทุ่งหลวงทุ่งหลวงทองครับ ปิยวัฒน์เกษี ปิยวัฒน์เกษี สมัยพุทธิพงศ์กันฝ่ายก็คือว่าปิยวัฒน์ อย่างได้บอลอยู่ครับ ออกครับ
รู้ครับ
ผู้ตัดสิน ฝั่งนี้วันที่2ถึงวันที่เท่าไหร่วะ7 วันต้องมาตัดสินที่พิษณุโลกแล้ว กีฬารอบคัดเลือกของจังหวัดพิษณุโลก7 วัน เขาก็เริ่มวันนี้เหมือนกัน แต่ว่าติดที่นี่2 วัน ใครจะมามันเท่าสมานบางพานครับ ไหวแล้วลูกนี้ ปิยวัฒน์เกษีออกมาให้สาธิตรักบุญ แต่ละพลโพเทพมาพุทธิพงษ์กันฝ่ายออกขวา ไม่ผ่านกองหลังของเขาแก้วครับ เขาแก้วเป็นต้นกำเนิดตำนานหลายๆเรื่องเลยครับ อย่างที่คุณพ่อบอกฟุตบอล7 คน 2536นะคุณพ่อ36นี่65แล้วอ่ะ30 กว่าปี36 63ก็ โอ้โห ลูกนี้ไปวัดแม่ไม่ถนัดครับ เจษฎาไม้แดง สกัดเคี้ยวออกข้างไหม
บอลด้านหลัง
ยัง0-0เลยหนูเด็กเก็บบอลอยู่ไหน
บอลอยู่ข้างหลังนะ
บอลอยู่ด้านหลัง กุ๊กบอลด้านหลังอ่ะกุ๊ก
เหลือทานหมดนะครับ
บอลข้างๆตัวกุ๊ก
วันนี้สายแล้วนะ เหนื่อยนู่น ยังมีในเผื่อหมดเนี่ยเดี๋ยวเติมเลยไปอีก
โอเค
คู่สองเหลือสองคู่ก็เติมเลย
ยังพอได้อยู่พอได้อยู่ไหม
แกะใส่ นี่ยังพอได้
พอได้
นี่เติมแล้ว
เฮ้ยบอลก็เรียกไปทางไหนนะกัน
ไว้สำรองพอดีแล้ว
เฮ้ยจะจบแล้วไม่ใช่หายนะ
พรุ่งนี้เริ่ม9 นาฬิกา
9 โมง
เด็กเก็บบอลหายหมดแล้วเหรอ
เด็กบอลโอ้โห
เด็กบอลหายไปหมดเร็ว
เจอรถไอติมแล้วเรียบร้อยเลย
เมื่อกี้บอลมันก็เด้งไปทางไหนนะเมีย
เมื่อกี้เอาเข้ามาแล้วเนี่ยลูกเมื่อกี้นะ
ลูกที่ออกอะ
ลูกที่ออกไปฝั่งโน้นไหมเหรอ ช่วยส่งคืนลูกฟุตบอลด้วยนะครับ
หักขาดตัดสินร้อยไปแล้ว
เพราะว่าเด็กเก็บบอล กินไอติมแล้ว ท้องตึงหนังตาหย่อนไปแล้ว
แล้วมันก็เด้งไปทางไหนเนาะ พอจะจบไปแล้วมันหายทุกทีนู่น
ก็ถือประสบผลสำเร็จ
บอลก็เด้งไปทางไหน
ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายๆฝ่ายครับ
สองแรกหนึ่ง
ผอ.ชื่ออะไรกูทีมผอ.โรงเรียนนี้ชื่ออะไรผอ.
นี่รักษาการไก่ผู้ไก่ คุณอาพจน์ ทำมันเลย
ส่งมาเด็ก
รักษาการผู้อำนวยการ
ขอบคุณ รักษาการผอ.คุณอาพจน์คำบรรลือครับ ที่ อนุเคราะห์
นี่นะ
ดูแลสนามให้ใช้สนาม
อ๋อ
พลพลโพเทพ เปิดเตะ ออกไหมตรงนี้โอ้โหไปได้ เขาแก้ว โอ้ยังแข็งแกร่งอยู่ครับเตะ
อ๋อวันนี้
พลพล
ไปอารีสักหน่อยวะ
เด็กแกบอลไปไหนหมดเนาะ
เอาหน้าจ้างมา
มันเด็กแกบอลไปกินไอติม
อ๋อนึกว่าตับ
กลัวมันจะไม่รู้ว่ามีตังค์ให้
ฟรีคิกของระหว่างทีม ทุ่งรวงทองครับ พุทธิพงษ์จันทร์ฝายเปิดไกลไปหน้าประตูไม่มีใครครับ ผู้สาวโตของเขาแก้วรับไปได้ครับ ศักดิ์สิทธิ์เกตวงศ์ เปิดออกไหมตรงนี้ คู่พิเศษพรุ่งนี้ทีมเราเจอทีมเขา
เล่นด้วยครับ เจอตำรวจครับ
ทีมเราก็ฝ่ายจัดนี่นะครับนำโดยนายกสมานบางพานแล้วก็
เจอตำรวจ อยากเจอตำรวจผู้กับ
ทีมเขาก็ทีมตำรวจพังกระต่ายครับ ไม่รู้ใครจะยำใคร
เดี๋ยววิ่งไม่ทัน
เออเฮียก็
พลพลโพเทพพุทธิพงศ์อาทิตย์แล้วคุณตะวันออกขวาไป ให้ไปลูกนี้เปิดให้ปิยวัฒน์เกษีจับบอลลั่นออกข้างไปครับ อย่าง0-0นะครับคู่นี้ ถ้าเสมอได้ยิงจุดโทษนะครับ
ไม่ยิงไม่ยิง
ฮะ
เสมอ1 คะแนนนะ
ต้องคู่เดียวด้วยคุย
ถ้าเสมอนี่
นะระวังนะ
เส
หนูถูกู
มอ1 คะแนน
โชกุนเป็นที่สองเลย
สุริยาวิชาชัย
ไอ้นั่นตกเลยเขาแก้วอ่ะ
ถ้าเสมอนะ
นั่นเป็นนั่นจับฉลากเป็นที่สอง
เพื่อที่จะเอาอีก3 ทีมเข้ารอบ8เพราะมีสายยืนอยู่5 ทีมแล้ว
เอาที่สองของแต่ละสายมาจับ
ที่สองของแต่ละสาย
5 ทีมจับให้ได้3 ทีม
เอ๊ะมี5ทีมจับเอา3ทีมจะใช้วิธีจับยังไงเนี่ย5ทีม
ใช่มันยืนจับทีละคนเนี่ย
อ๋อ
จับเลี้ยงนะ
จับเลี้ยง
จับเลี้ยงนะจับเลี้ยงลำดับก่อนใช่ไหมจับเลี้ยงดับปุ๊บ ได้จับทีละเบอร์แล้วกันเปิดพร้อมกัน
อ๋อ
เข้า3อ่ะ
อ๋อเข้า3เอาแค่เลข3อ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่จับให้เขาจับนั่นก่อนจับลำดับนะ
จับหนึ่งในสายอ่ะ เราตามสายเลย หนึ่งในสายมันมีผล แต่ถ้าจับเข้ารอบเราต้องจับเลี้ยงดับก่อน
แต่รับเรียงดับเอง
พอมันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
ดวงเลยนะจับเรียงดับนะดวงแท้เลย มันแฝง
ฟรีคิกของทุ่งรวงทอง พุทธิพงษ์กันฝ่าย
จะดวง
แกเป็นคนต่อรุ่นขึ้นไป
แกวันนี้มันใส่เสื้อเหลืองไหม ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่เลย
ตอนเละใส่เสื้อเหลือง
อ๋อแล้วขอเสื้อเหลืองใส่ใช่ไหมเนี่ย
จัดไก่โอ้โหเข้าไปประตูโอ้โหยิงดีปัดสุดยอดเลยครับตรงนี้ พุทธิพงษ์กันฝ่ายยิงเข้ากรอบครับประตูก็สุด
พอดีอะ
สวยเลยครับเซฟตรงนี้
6 โมงกว่า
ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ สาธิตไม่ถึงก็ตรงนี้สาธิตรักบุญ พระผู้สิน ณัฐพลอาถาปานุบุญหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรก คู่นี้เสมอกัน0-0ครับ
สวัสดีครับ
ทุ่งรวงทองขาวสลับเขียว สีเขียวขี้ม้าคาดเหลือง เขาแก้วพักสักครู่เดี๋ยวชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ขี้เกียจเล่นดาบพุ่มกับ ขี้เกียจเล่นดาบพุ่มกับ
เหลืออีก4คู่นะครับ คู่นี้จบก็เหลืออีก3คู่ เดโชพบกับวังตะแบกนะครับเตรียมเลยนะครับวังตะแบก กับเดโช
รวดเลยอะ
ตอนนั้นก็จะเป็นปักมะว่าเทศบาลบ้านพานนะครับ ปิดท้ายด้วยหนองวัวกับคนเลี้ยงหมู
มา
เตะให้นายกดอก็พรุ่งนี้ก็โดนตำรวจพากระต่ายไล่เตะแล้ว
โดนแน่ผมว่าโดนแน่
วันนั้นไอ้สิงห์มันยังชนตั้งไหนท้องเลยนะวันนั้นโอ้โห
ไม่ยอมเบรกเร็ววิ่งอะ
โอ้สวัสดิ์อานนท์เลยนะสวัสดิ์อานนท์ผู้กอง
ใช่พวกนี้มาหมดแล้วพวกนี้
ไอ้วีเทพ เต็ม
ของเขาเต็มจริงอยู่แล้ว
เสมอกันอยู่ 0-0 นะครับคู่นี้ หากเสมอก็ ทุ่งทองเป็นที่2เขาแก้วก็ตกไปนะครับ เพราะว่ายังไม่มีแต้ม ก็ได้แต้มเดียวนะครับ ถ้าทุ่งทองชนะก็ แต้มก็จะเท่ากับ
พิเศษประมาณกี่โมง โปรแกรมนี้ แดกแก้
โปรแกรมนี้นั่น
ผู้พิเศษพรุ่งนี้นะครับก็จะประมาณ บ่าย
ลืมไป พิเศษ
บ่ายสาม
บ่าย 3:30ครับ
บ่าย 3:30
ในโปรแกรมนะครับ
นะครับ ก็จะ พอรอบรองจบก็
ไงพี่ก็ศิษย์เก่าวะ
แข่งชิงเด็กแล้วก็ ให้คู่พิเศษแล้วก็เป็นช่วงคู่ชิงประชาชน
ครึ่งละ8 นาทีใช่ไหม
ครับ
จานจาน
สนามเล็กสบายนะ